กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนายบอลบอล Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
Enjoy. Enjoy.
เปิดมานะครับตอนนี้นะครับซ้าย 004 MX 25 yamato เวลิเคียไรเดอร์ ขวานะครับเลสบาโวเป็น 04 โอโอเวลกัป เวลิเคียแล้วก็ไรเดอร์นะครับมาใครจะเปิด damage แรกครับ โอ้มาโชเซียสยิงสุ่มไปแล้วนะครับยิงสุ่มไปแล้วนะครับโดนหรือเปล่าไม่โดนนะครับรอดไป อ้าวเอาแล้วครับสีแดงโดนไปแล้วครับชุดแรกชุดใหญ่ไฟกระพริบหลบทันหรือเปล่า หลบทันนะครับโอเคโดนไปครึ่งหลอดแล้วนะครับ นะโอ้แย่ครับแย่น้องไทม์ซีวีนี่ยังไงเปิดมาเจอ yamato อย่างนี้ เล่นลำบากนะครับบอกเลย นะครับ yamato ก็ย่ำแย่อยู่ yamato ย่ำแย่อยู่
เจอของรวดเร็ว
yamato ย่ำแย่อยู่ยังไงครับ yamato จมลำแรกนะครับโอ้โหอาร์ตจมลำที่สองนะครับนะคิวเลอร์ว่ายังไง
ที่หายแล้ว
เวลิเคียวว่ายังไงกัน CV ไม่ได้ครับ CV แตกไปนะครับนะตอนนี้ CV ฝั่งตรงข้ามน่ากลัวมากนะครับตอนนี้อยู่คนเดียวสบายใจมากนะครับนะโอ้โหคิวเลอร์โดนรัวๆ3ทางครับ3ทาง จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า จะรอดไหม KFC อยู่ข้างบนหัวด้วยอ๋อไม่ใช่ครับเป็น S70 ครับผมนะรอดไปนะครับนะรอดตายหวุดหวิดโอเคเคลียร์ได้นะครับเขายังไม่เห็นนะครับว่าข้างๆนั้นมีศัตรูนะ อยู่โอ้โหโอเค To the moon To the moon ยังไงครับ To the moon สงสัยจะ To the moon ตามชื่อนะครับ นะ อย่างนี้ยังไงครับไปแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยครับ To the moon ตอนนี้เหลือ 3-3 เท่ากันนะครับ
คิวเลย
นะ
เป็นไงบ้าง
คิวเลอร์ไม่เห็นนะว่าตอนนี้กำลังจะตายนะ
แอบอยู่ด้านหลังไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปแล้ว
ไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็น
ขวาเก็บกันเองนะ
นะครับ ไรเดอร์กำลัง spot อยู่นะครับฝั่งนู้นก็ไรเดอร์เหมือนกันครับ
เดี๋ยวรอรายงานกัน คิวไปก่อนเลยคิวไปก่อนเลย
ไรเดอร์จอดนิ่งครับน่าจะตกปลาอยู่นะครับลำนี้
เดี๋ยวรอ ขอแป๊บนึงขอแป๊บ
นะครับ
เดี๋ยวเดินตำแหน่งให้แป๊บนึง
โอเคโอเคเล่นกันเป็นทีมมากนะครับ
อยู่ตรงนั้นเลยเอาเลยเดี๋ยวรอจังหวะให้ยิงนะ
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนอย่าเพิ่งห้าวเติมเลือดก่อนทุกคนเติมเลือดก่อนนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ฝั่งเขียวก็พร้อมบุกแล้วนะบอกก่อนนะ โอเคยังไงครับฝั่งโน้น กำลังเล็งนะครับเล็งนานเหลือเกินนะฮะ เปิดหัวรบนิวเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมตัวนะครับ นะ นิวเคลียร์5ลูกลูกละ 2,000 นี้เพื่อเธอคนเดียวนะฮะ
นี่เวลิ
บอกเลย
เขาไม่เห็นเรา
นะครับ เรดาร์ที่ได้นะครับตอนนี้เปิดกันแล้วครับมาโชเซียสโดนครับมาโชเซียสโดนครับ
SMM
ยังไงครับมาโชเซียสยังบอกยังไม่เห็นว่ะ ยังไม่เห็นตึงครับตึงมาโชเซียสออกตึงเอามาโชเซียสไม่สนใจไปเล่นเรือดำน้ำแล้วโอไฮโอยังไงครับโมนาลิถอยตัวทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันนี่เสียหายหลายแสนนะครับไม่ดำนี่จบนะครับบอกกันเลยเรียบร้อยนะครับนี่ครับไม่ยอมดำ นะครับนะ นี่ไงเรียบร้อยนะครับมาโชเซียสยังไงครับมาโชเซียส
มาได้เอาอีกมาได้เลย เราสวนได้เราสวนได้
โอ้มาโชเซียสหลบทันนะครับนะ ไม่งั้นนะเป็นคลิปแน่นอนนะครับนะ
ฝั่งนั้นเลยนะ
โอ้ยโอโดนไถว่ะโอ้ยโอโดนไถว่ะ ทำไมไม่ดำน้ำหนีวะไม่เข้าใจ
เฮ้ยเพื่อนตายคนนึง
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
โดนกูตุยตูดแล้วพวกโง่โดนกูตุยตูด
เอาแล้วครับมีศึกเกิดขึ้นครับโดนตุยตูดครับเอาแล้วเอาแล้วครับฝั่งแดงเขาเล่นกันเป็นแผนครับนะไม่น่าเชื่อนะ โอเคครับกลายเป็นแบบตอนแรกได้เปรียบตอนนี้กลายว่าเสียเปรียบนะครับฝั่งเขียวนะครับนะ ไม่น่าเชื่อว่ะไอ้พล เอ็งทูดมูลเขาหน่อยดิ <laughs> โอ้โหไรเดอร์นะครับ skin แดงนะครับนะเสียไป 14,000 ทองนะครับเพื่อเธอคนเดียวนะครับเอาแล้วครับ เริ่มนะครับเริ่มใช้การอุปกรณ์เสริมการ spot แล้วนะครับนะ สาย stealth ต้องใช้นะครับนะโอเคปล่อยผู้เรียบร้อยนะครับเห็นศัตรูเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเสริมว่าไงกำลังเสริมบอกขอลอยเรือเล่นก่อนนะครับไม่ขอเข้าใกล้นะครับนะ ผ่านไปครับยังไงครับเนี่ย เอาแล้วเปิดศึกกันแล้วครับA22 นะครับใส่ไปครับนะ ซันโวไปหนึ่งทีเข้าหน้าด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอาดีเอาดีเอาดีมาดีดีต่อกรกันด้วยอาวุธครับนะ ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับ ยังไงต่อครับโอ้โห killer ปล่อยไปครับ
เลยหน่อย
missile นะครับ เต็มๆนะครับ ยังไงต่อครับ
ไม่เห็นนะ ต้องปล่อยก่อน
เดี๋ยว2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับก็อยู่ที่เดิมนะฮะไม่ได้ไปไหนต่อนะ <laughs> เกมนี้รู้สึกนานเหลือเกิน <laughs> มาครับ
ขอแอบก่อนไหม
เฮ้ยจริงๆมันก็เล่นกันได้นะเว้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเล่นเป็นทีมมันก็เล่นได้นะ ลองแข่งดูก็ได้ไม่เสียหายถ้าเขาเกิดแข่งกันแล้วเวลามันว่างพอดีนะเอาแล้วครับเปิดศึกแล้วซันโวมาปังปังมาโยเซียสโดนเข้าไปครึ่งหลอด เสียไป 30% ของเลือดครับ ไรเดอร์ก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
เดินถ่ายเลยเดินถ่ายเลย
เปิดศึกไถกันเรียบร้อยนะครับนะตอนนี้ นะครับ มาดูกันว่า
เอาละ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้นะครับส่วนไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งนะครับ และปาดเปียวนะฮะ นะอย่าร้องเป็นเพลงครับเดี๋ยวเกิดคลิปนี้ลงแล้วโดนลิขสิทธิ์ครับเผื่อลง
<laughs>
เอาว่ะอ้าวไอ้พลโดนสองทางเรียบร้อยเรียบร้อยฝั่งนู้นเขาสามัคคีกว่าว่ะยังไงวะน่ะ ไอ้พลติดเรียบร้อยเรียบร้อย เอาแล้วครับสีแดงโดนซันโวไปโอ้โหไอ้สองคนนี้มันร้ายว่ะ
นี่คิลเลอร์บอกว่าอะไรนะ
เฮ้ยแม่งโคตรเอาอ่ะแม่ง
ออกมาก็ตายเหรอคิลเลอร์
สองด้านเลยโคตรเอาอ่ะ
กูชน
นี่ถ้าไม่ชนหินชนะเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลย
โอ้ย
นะบอกเลย
คิลเลอร์บอก
ศึกครั้งนี้
เฮ้ยรับได้เลยรับได้
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เอออย่างนั้นแหละ
โคตรเอา
เอาไรเดอร์ก่อนแหละ
โอ้โห
ไรเดอร์มันมาก่อน มันต้องเลย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว โคตรสั่น โอ้โห อย่างเอามาโอ้สองทางเอาไงครับหลบได้เหลือทางเดียวแล้วยังไงต่อจมได้ไหมจมได้ไหม จมได้ไหม
เอาหนึ่งลำ
เอาว่ะเอาว่ะ โคตรตึง
มาเล่นมาเล่น
โคตรตึง เอาแล้วว่ะโคตรตึง
ไอ้อย่าบอกดิอย่าถอยไปทางไหนอ่ะ
เอาแล้วว่ะ เลือดเยอะกว่ากันเท่านึงครับที่เหลือแล้วแต่ความสามารถแล้วนะครับนะตอนนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังโดน spot อยู่ เอาแล้วเปิดศึกแล้วเอาแล้วเวลิเคียปะทะเวลิเคีย ศึกครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น ตึงมาก
เฮ้ยมองไม่เห็นเว้ย
เอาเว้ยต่างคนต่างมองไม่เห็นเว้ย เอาเว้ยหันข้างเว้ยไอ้นี่หันข้างเอาแล้ว missile ไปแล้วไปแล้วกดพุไปแล้วยังไงครับคิลเลอร์เหมือนจะไปก่อนนะคิลเลอร์จะไปก่อนหรือเปล่าโอ้คิลเลอร์ถึกอะถึกมากคิลเลอร์ฝืนความตายไม่ได้นะครับนะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยแม่งตึงว่ะเกมแม่งตึง
แม่งเดือดจริง
พอสังเกตดูพอเรือบรรทุกเครื่องบินตายปุ๊บเกมเดือดทันทีเลยอะ
แม่งโคตรเอาเลย
พี่สังเกตดู
ไหนลองผิวน้ำหาห้าลำดิผิวน้ำห้าลำ
เลยตามเมื่อกี้